สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากที่นั่งกระเช้า ขึ้นไปดู ใบไม้เปลี่ยนสีบนยอดเขาแล้วก็ดู น้ำตกข้างบนนะคะ บนภูเขาก็จะมีสีสันสวยงามค่ะ ดูเป็น layer ซับซ้อนสวยค่ะ แต่ว่าวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากฝนจะตกตลอด แล้วหมอกก็จะหนาขึ้นมา บ่อยๆครั้งทำให้มองเห็นภาพเลือนลางมากอะค่ะ ก็เลย ได้ดูสักพักหนึ่งที่หมอกจาง แต่ก็สวยมากจริงๆค่ะ หลังจากที่หมอกจางประมาณ หนึ่งหรือสอง นาที แต่ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าสวยมากค่ะ เพราะเพราะว่าความที่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ถึงจะยังไม่ถึงจุดพีคของการเปลี่ยนสีใบไม้ก็ตามนะคะ แต่ว่า สีสันก็ทำให้ดูสดใสและดูเป็น layer ของ ภูเขาที่ซับซ้อนสวยงามค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ เดินลง นั่งกระเช้าลงมานะคะ แล้วก็นั่งรถเมล์ต่อมาที่บริเวณของน้ำตกเคะงอนนะคะ ในระหว่างที่เดินมานะคะ เราก็จะเห็นน้ำตกด้านข้างอะค่ะ ก็สวยตื่นเต้นอยู่ตรงนั้นพักหนึ่งนะคะ ก็เลย
ตรงนี้แหละได้เสียว
เปลี่ยนใจเดินมาอีกที่หนึ่งอะค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เพื่อจะมาดู ด้านหน้า ซึ่งเขามี อ่า เขาทำเป็น สถานที่เอาไว้ให้ดูอะค่ะ บริเวณด้านนี้ค่ะ สวยค่ะ แต่ว่าต้องรอจังหวะนะคะ เพราะว่าหมอกอะจะมีหนา
อ๋อ ตรงนี้เซลฟี่ได้
เป็นระยะระยะ ระยะที่จะทำให้หมอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำนะ ระยะที่หมอกจะจางลงอะนะคะ จะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ ประมาณ หนึ่ง นาที สอง นาทีแล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่ก็หมอกจะหนาแบบนี้ค่ะ เพราะฝนจะไปโปรยตลอด แล้วเราก็จะต้องถือร่มกางไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าฝนจะโปรยมาก ถ้าจังหวะ สองสาม นาทีนั้นหมอกจางลง แล้วฝนก็จะเบาเม็ดลงนะคะ ก็จะเห็นความสวยงามนะคะ ภูเขายังไม่ยังเป็นสีเขียวส่วนใหญ่อยู่นะคะ แต่ก็มีสีสันของ การ
ฝนจะตกแล้ว
ที่ใบไม้จะเปลี่ยนสีให้เราเห็นนะคะ จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ก็สวยงามค่ะ น้ำตกก็จะอยู่สูงมากเลยค่ะ วันนั้นรู้สึกว่า จะ เป็นวันที่ฝนจะตกทั้งวันนะคะ ฝนตกทั้งวัน แต่ภูเขาพอฝนจางขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ฝนจางสิคะ พอหมอกจางๆขึ้นมา จะทำให้เห็นสีสันของ ภูเขาทุกลูกจะเป็นเหมือนกันหมดเลยค่ะ จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียว สีแดงก็จะโดดเด่นออกมาเลยอะค่ะ แต่สีเขียวก็คือเหมือนจะเป็นพื้นภาพ เพราะว่าสีเขียวค่อนข้างจะเยอะนะคะ นี่คือความสวยงามที่นิโก้ค่ะ